สวัสดีครับ เช้าแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็ เห็น ต้นไม้ เป็นสีขาวหมดเลยครับทุกคน และหิมะก็ยังคงตกไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปเล่นสกีกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยครับ เราก็ จะต้องมาเตรียมชุดสกีกันก่อนนะครับอ่าอันนี้ Heattech นะครับผม Heattech จะอุ่นกว่า Long John นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกางเกงสกีนะครับ จะเป็นลักษณะของเอี๊ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา Long John ออกให้ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็น เสื้อ สำหรับใส่เล่นสกีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้ากาก นะครับผมสำหรับใส่เล่นสกี ซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ ให้ดูนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่สกีพาร์ทด้วยนะครับสำหรับแตะขึ้นพวกแบบสกีลิฟต์หรือว่า อะไรที่ช่วยในการเล่นสกีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถุงมือนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ก็มีหมวกกันน็อก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาพวกรองเท้าสกีกับกระดานสกี อีกทีหนึ่ง โอเคครับ และตอนนี้เราก็ มาถึงกันแล้วนะครับ กัน ที่หน้าทางเดินนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะลงไป กินข้าวเช้าแล้วก็ไป ลงทะเบียนนะครับ ไป เข้า คลาสเรียนนะครับผม ชึ้ง สวัสดี ตอนนี้นะครับ เราเรียนสกีกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้รอแม่รอแม่กับป๊านะครับผม เพราะว่าแม่กับป๊าเขาจะเลิกหลังนะครับผม ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ในห้องนะครับผม ก็สำหรับเด็กนะครับ เขาจะให้เรียนกันที่ mini club นะครับผม คือ mini club เนี่ยเราคือ ถ้าหากว่าเราจะฝากเอาไว้ทั้งวันก็ได้เลยนะ แต่อย่างผมเนี่ยผม sign out ออกมาแล้วครับ เพื่อที่จะมารอถ่ายคลิปนะครับผม บรรยากาศก็คือจะเหมือนแบบเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งเลยนะครับทุกคน ก็ เอาเป็นว่าเราก็เดี๋ยว เราจะ นั่งรอไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็คือพวกของอะครับที่มินิคลับคือเขาจะมีแบบเป็นที่ฝากของไว้เลยคือเราฝากเอาไว้ได้เป็นล็อกเกอร์นะครับทุกคนซึ่งผมก็ฝากแค่ทุกทุกอย่างเลยเอาไว้ที่ล็อกเกอร์ยกเว้นกางเกงสกีนะครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศดีนะทุกคนอุณหภูมิลบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เพิ่งเรียนเสร็จเองบอกเลยนะสกีนี่มันง่ายกว่าที่คิดอีกนะคือเราต้องแบบใช้ balance เป็นอ่ะใคร balance ไม่เป็นก็อาจจะยากหน่อยเดี๋ยวถ้าว่ามีเวลาว่างก็อาจจะแบบพาเที่ยวเที่ยวลานสกีนะครับทุกคน ใครอยู่บ้างนะ มีใครอยู่ไหม มาแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ
แม่ทำไม่ได้ แต่กำลังสู้อยู่ตอน
ทำไม
แม่ว่ารอบบ่ายแม่ทำได้แน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้พอรอบที่สาม แม่เริ่มสกีได้แล้ว
จริงเหรอ
เริ่มเริ่มนะ
อืมเริ่มเริ่ม
ล้มไปสองรอบ ล้มไปหลายรอบเลยไปไปกินข้าว
<laughs> แล้วฟ้าล่ะ
แต่ว่าป๊าป๊าทำได้
ครับ
ป๊าถลายลงไป
งั้นเดี๋ยวเรา กินข้าวกันนะคะชึมตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงอาหารแห่งหนึ่งนะครับผมเป็นร้านอาหารนะครับผมก็ตอนนี้เรากินข้าวกันไปหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป เดินเล่นกันนะครับ เอาละครับและตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ สระพูว่ายน้ำนะครับผมสระว่ายน้ำ นี่เขามีแผนผังด้วยคือตอนแรกหาพูไม่เจอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปแล้วกัน นะครับ ตอนนี้เย็นมาก นี่นี่ก็คือจุดที่เรามาเล่นสกีกันนะทุกคนนี่ตรงนี้จะเป็น ลาน นะครับ นี่หิมะกองเต็ม
ไหนอะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า powder snow ที่ติดอันดับโลกจะเป็นยังไง ทำไมน้องรู้สึกว่าน้องเริ่มชินกับความหนาวแล้ว
อืม ซูชิไดนิ่ง
อ๋อมีฟูชิไดนิ่งด้วย
ตรงนี้ต้องจอง
ใช่เราต้องจองล่วงหน้านะครับผม เฮ้ยดูนี่ มันเกาะเลยอ่ะเฮ้ยดูดูดู หิมะตรงนี้เจ๋งมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดู
หิมะงอกหิมะย้อย
ครับตรงนั้นเป็นกอนโดล่านะแล้วก็มีที่แบบ เป็น เออสกีขึ้นไปไม่เป็นเออสกายเออไม่ใช่
มันเหมือนกระเช้า
เออใช่
กอนโดล่าก็คือกระเช้า ที่เราเห็นตอนเรามานู่นเห็นไหมบนนู้นมีไฟ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไม่ได้ เนี่ยกระเช้านั่นน่ะ
อืม กระเช้าเขาเดินอยู่เรื่อย
มีแต่คนลงแล้ว แต่คนขึ้น
ก็ตรงนี้นะครับ อ๋อ ตรงนี้ที่วางอุปกรณ์ของแม่ใช่ไหม
ใช่
โอ้
เป็นที่วางอุปกรณ์ น่ะกอนโดล่าปิดแล้ว
นี่คือกอนโดล่า สวยมากเลยทุกคน ตรงนี้เป็นสถานีกระเช้าครับทุกคนเขาปิดแล้ว นะ <sighs> มาแล้วได้รับความอุ่นๆนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป หามื้อเย็นกินกันนะครับ ตอนนี้มือชามาก มาแล้วไอศครีมนมฮอกไกโดครับ เขาบอกว่าอร่อยมากนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาตักเชื่ออืม อืม เย็น อืม หวานดีหอม อร่อย อันนี้รสวานิลลานะทุกคน มีสองรสคือช็อกโกแลตกับวานิลลา อืม อร่อยมากทุกคน เอาแล้วและตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงกันที่ชั้นเก้าแล้วนะครับ นี่ โอเคแล้วตอนนี้นะครับ เราก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำกิจกรรมนะครับผม วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับผม ก็จะเล่าคร่าวๆกันนะครับ ก็คือ วันนี้นะครับ เราไปเรียนสกีกันนะครับผม ก็ ดีนะ ใครที่ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนคือเขาสอนเลยนะครับผม ใครที่ทรงตัวไม่เป็นอาจจะยากหน่อยนะทุกคน แต่โดยรวมเลยบอกคือสนุกนะ มีเราเรียนมาสี่ครั้งนะครับผม ก็คือวันละสอง นะครับ ประมาณนั้นนะ แล้ววันก่อนกลับเราจะไปกันที่ เป็นที่แบบเป็นจุดชมวิวนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ พักผ่อนกันนะครับผม บ๊ายบาย โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันกับเช้าวันใหม่นะครับผมอุ้ยวิวสวยมากนะครับ ตอนนี้หิมะไม่ตกแล้วนะครับทุกคน อากาศก็แจ่มใสนะครับ มีแดดแล้วนะครับผม ที่สำคัญผมก็ได้รู้แล้วนะครับว่ากลุ่มที่เขาแบ่งในการเรียนสกีมันเป็นยังไงนะครับผม คือกลุ่มเนี่ยเขาจะแบ่ง ตามแบบตามเลเวลการสอนนะ อย่าง Tiger นี้อันนี้ผมเดานะ ผมเดาว่าแบบน่าจะเป็นแบบขั้นพื้นฐานมั้ง ส่วนแพนด้าน่าจะเป็นแบบสำหรับเด็กเล็กนะครับผม ซึ่งนี่เราเรียนจบคอร์ส Tiger แล้วนะครับ เราก็ได้อันนี้มา เป็นเข็ม เป็นอันเนี้ยเออเป็นเหมือนแบบ อ่า เป็นเหรียญนะครับผม เป็น Tiger Group นะครับของคลับเมดนะครับผม ตอนนี้ผมเริ่มเรียนคลาสใหม่แล้วนะครับ เป็น Dragon Group นะครับผม แล้วทางคุณครูเขาก็ย้ำด้วยนะ ว่า ต้องอย่าลืม บัตร ski pass ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าวันนี้เราจะได้ขึ้นกอนโดล่ากันก่อนไหมนะครับผม นี่เซตนี้นะครับผมเขาก็จะมีเป็นส้อม อันนี้ มีตักอาหารนะครับผมมีตะเกียบช้อนเล็กช้อนใหญ่นะครับผม อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นช้อนของหวานละมั้งครับ โอเค อันนี้นะครับอย่างแรกที่ผมสั่งมานะครับก็คือ โซบะนะครับผมแต่อันนี้เขาใส่ในแบบในน้ำซุปให้เลยนะ คือเราไม่ต้องจุ่มเองนะครับทุกคน นี่เรามากินกันเลยดีกว่า ชิว นี่ เอ้ยร้อนเป่าก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็หิมะไม่ตกนะ แต่ว่าสวยนะครับ ได้เห็นวิวหิมะแล้ว นี่น้องสั่งอันนี้มาโซบะ ของแม่
เหมือนกันแต่เราไม่ได้เติม
อ๋อ แต่น้องไม่ได้เติม ตอนแรกคือ น้องก็แบบงงว่าจะเติมดีไหมนะอ่ะแต่ก็ขอลองชิมก่อนนะ เดี๋ยวน้องมีเพิ่มอีก
ค่ะ
อืม
วันนี้เดี๋ยวชิมอุณหภูมิสิ
อร่อย
มาผัดกันถ่ายอ่ะ อ๋อ พอเปิดหน้าต่างลมเย็น
ชื่อ เรียนสกีเสร็จแล้วครับทุกคนวันนี้เราจบคอร์สกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นกอนโดล่ากันนะครับ เดี๋ยว กดน้ำก่อนดีกว่านะ โอเค ชึบ สอง อืม และตอนนี้นะครับก็คือจะเป็น ชานะครับเป็นอันนี้เป็นฮอตช็อกโกแลตนะครับเป็นช็อกโกแลตร้อนนะครับผมเราสามารถสั่งได้เลยนะมีนมร้อนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะครับผมสั่งได้เลยนะครับมีทั้งเครื่องดื่มแบบมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
เป็นวิสัย
เอ๊ะคาราบิกะ It's okay? Okay, okay.
แล้วเติมอะไรไหม
ตรงนี้ครับเป็นข้าวหน้าไก่นะครับไม่รู้ว่าไก่หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ชิม อืม มา ลองชิมกันนะครับ อืมไก่
อร่อยไหม
อร่อยครับ เราต้องการจะถ่ายกัน
ไหนลองดูซิว่าใช่หมูจริงหรือเปล่าแต่มันเขียนว่า pork pork
เออก็พอเนาะ
อืมอ๋อหมู
อร่อยใช่ไหม
อืม
ครับ
นี่อะไรไม่รู้
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย สลัด
สลัดซีฟู้ด
ใช่อันนี้มัน ใช่ต้องเล่นตรงเนิน
ตรงไหน
ก็
เนินตรงนั้นน่าจะพอไหม
พอพอพอมันมันมันคล้ายๆสกีเลยมันลื่นเหมือนสกีเลยน้องลองน้องเคยลองจับ
ไปไปไปถามเขาดูว่า เช่ายังไง
อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าพวกถาดเลื่อนอะไรเงี้ยเช่ากันตรงไหนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ขึ้นไปบนกอนโดล่านะครับ อันนี้คือ ไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไหมนะแต่เพียงแค่ว่าตอนแรกอะมันเข้าได้ไงแต่เขาปิดเพื่อที่มันจะเป็นคานเรียน private แต่นี่เขาเอาเส้นออกไปแล้ว เข้าได้หรอ มันมันเพียวๆยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะเราเช่ามาแล้วครับ อันนี้วันละประมาณ <laughs> จะไม่ได้เหมือนกันลืมดูราคาแต่เขามีร้านนะครับ คนขายเป็นคนไทยด้วย ว้าว อุ้ยลื่นอ่ะ นี่ ว้าว ชึบ โอเค อ่านี้น่าจะได้นะ จึ๊บอุ้ย โอเค ก็คือ อยู่ในฐานนี้ อุ้ยลื่นเหมือนสกีเลย เอาล่ะทุกคนพร้อมนะจับเชือกนี้หนึ่งสองสาม มาแล้ว ว้าว เมื่อกี้น้องเทน้ำหนักไป โอเค
ถ่ายอยู่ อ่ะ ไหลลงมาเลย
สามสองหนึ่งไป ว้าว หนาวขนาดนี้กล้องทำงานไหม โอเค เราจะมาปั้น snowman กันนะครับทุกคน เอ้ยใส่ถุงมือก่อนเพราะมันเย็นมือมาก นะ นี่ เราปั้นมาได้ เท่านี้แหละ เราคิดว่าเราจะสร้าง snowman บ้าง เห็นมีคนแบบสร้าง snowman มาหลายคนมาก นะครับทุกคน ก็คือ กลิ้งมาเนี่ย กลิ้งมาเรื่อยๆ กลิ้งมาเรื่อยๆ เสร็จแล้ว snowman ได้ไหมทุกคน นี่ก็คือ snowman ของบ้านเราครับ นี่ snowman ของบ้านเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกันนะครับหุ้ยสนุกมากนะครับได้เล่นหิมะสมใจและ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมกลับกันแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเตรียมกลับกันนะครับผม พอเราวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ